วันนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามบริษัทกำหนดระเบียบให้พนักงานเกษียณอายุ หกสิบห้า ปี ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามมาจากวันก่อนที่ไปบรรยายในชมรมบริหารงานบุคคลไทย HR ออนไลน์ ซึ่งเรื่องเกษียณอายุเนี่ยมีกำหนดไว้ชัดเจนอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน อยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปดทับหนึ่ง ซึ่งถ้าเราดูตาม กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปดทับหนึ่ง เนี่ยก็จะเห็นว่าระเบียบเกษียณอายุที่กำหนดไว้ หกสิบห้า ปีใช้บังคับได้ ไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวพนักงานนะครับมีสิทธิตามกฎหมายที่เมื่อเขาอายุครบ หกสิบ ปี พนักงานที่อายุครบ หกสิบ นั้นก็มีสิทธิ์มาแสดงเจตนาว่าอยากเกษียณอายุ แล้วบริษัทก็ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเกษียณอายุให้พนักงานตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งอัตราที่ต้องจ่ายเนี่ยก็เป็นไปตามอายุงาน ซึ่งอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ตั้งแต่อายุงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ไม่ถึง หนึ่ง ปี ก็ได้ค่าชดเชย สามสิบ วัน อายุงานครบ หนึ่ง ปีไม่ครบ สาม ปีได้ค่าชดเชย เก้าสิบ วัน อายุงานครบ สาม ปีไม่ครบ หก ปีได้ค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน อายุงาน หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปีได้ค่าชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน อายุงานครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปีได้ค่าชดเชย สามร้อย วัน และสูงสุดที่อายุงานครบ ยี่สิบ ปีได้ค่าชดเชย สี่ร้อย วัน ครับ น่าจะได้คำตอบนะครับ